กิเลน คำว่ากิเลนจริงแล้วไม่ใช่ภาษาไทย แต่เป็นคำที่มาจากภาษาจีน กิเลนเป็นสัตว์เทพนิยายของจีนมาก่อน คำอธิบายกิเลนของพระยาอนุมานราชธน ในหนังสือกรมศิลปากรปีที่สามเล่มสองว่า กิเลนถ้าตัวผู้นั้นเรียกว่าขี่ ตัวเมียเรียกว่าหลิน รวมแล้วเรียกว่าขี่หลิน เป็นสัตว์ทิพย์ ปรากฏกายขึ้นเมื่อใดก็จะเป็นสวัสดิมงคล จะเกิดมีผู้มีบุญมาปกครองบ้านเมืองให้อยู่เย็นเป็นสุข ในสมัยรัชกาลที่สามได้พบกิเลนจัดอยู่ในกระบวนแบบผูกหุ่นแห่พระบรมศพ กิเลนในภาพเขียนของไทยเห็นมีแต่สองเขา ต่างกับของจีนที่มีเขาเดียวเท่านั้น ชาวจีนถือว่ากิเลนเป็นยอดของสัตว์ทั้งหลาย ทั้งยังเป็นสัญลักษณ์ของความดีมีอายุยืนและความศักดิ์สิทธิ์ กิเลนเป็นหนึ่งในสัตว์สี่อย่างที่เป็นมงคลและศักดิ์สิทธิ์ของจีน ซึ่งมีหงส์ มังกร เต่า และกิเลน รูปร่างลักษณะของกิเลนเหมือนกวาง มีเขาเดียว หางเหมือนโค กิเลนเกิดจากธาตุทั้งห้า ได้แก่ดิน น้ำ ไฟ ไม้ และโลหะ บางตำราว่าเป็นทอง อายุยืนถึงพันปี